แก๋งผักขี้หูดเจ้า แก๋งผักขี้หูด ตางเหนือเปิ้นฮ้องแก๋งผักขี้หูด ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ ใส่ปลากะพงด้วย อยากกินใส่ไข่ด้วย เลยใส่มันสองอย่าง <laughs> ใส่ปลากะพงด้วย ซื้อกะพงไว้ตั้งหลายวันแล้ว โอ้ย น่ากิ๋นขนาดเจ้า กิ๋นไปลำไปนะ รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดี โชคดี สุขเกษมปลื้มปรี ขอให้รวย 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 วันนี้ โชคดี โชคดี สุขเกษมปลื้มปรี ขอให้รวย ขอให้รวย ลำขนาดเจ้า รวยรวยทุกคนนะคะ วันนี้ขอให้เฮง ขอให้ปัง รวยรวยรวยนะคะ รวยรวยนะเจ้า แต่ขอให้รวยรวย น่ากิ๋นก่อ เหมาะขนาดเจ้า ลำขนาดเจ้า อร่อยมากๆ ค่ะ